อืมกัดไม่โดน <laughs> ไล่มาถึงนี่ ตัวไม่โต อืม อุ้ยโอ้โหกัด กัดดีดีวะ มันกัดไม่อยากจะโดนนะครับ ผมลองเปลี่ยนใช้แอร์ไลน์ <coughs> กัดโหดจังเลย เอาแอร์ไลน์ไปเล่นมึง กัดอย่างนี้ต้องมีส่ง อ้าว แอร์ไลน์ก็ไม่เอาอีกมั้งเนี่ย <laughs> มึน ปลามกดส้นตีนอย่างเงี้ย <laughs> กัดแต่เสียง เออโอ้ยที่เป็นพันไร่สัตว์บินเข้าตา เอ้า โดน โอ้ยไอโดแว้นมั้งเนี่ย นั่นว่าแล้ว โอ้โหแมลงก็เข้าตาพอดีเลยต้องใช้แอร์ไลน์ครับผม แอร์ไลน์เด็กตกปลาครับ ชะโดโคตรเยอะเลยกัดโคตรดีเลยครับเนี่ยเราจะปล่อยมันไป โอเคครับผมก็มาด้วยคู่คันคันยักษ์ทองครับแล้วก็รอกทศกัณฐ์นะครับนี่ครับ ตัวนี้เลยโอเคครับผมฝากไว้ได้ครับผม <laughs> เดี๋ยวปล่อยมันไปปลดแล้วจะปล่อยมันไป ชะโดแซด อืม ชะโดแว้นเนี่ย แมงเข้าตาพอดีปลากัดพอดีเลยใช้เตะว่าแล้วมันกัดไม่เข้า ต้องเจอแอร์ไลน์สีดำ อืมเออหลุดซะ โอ้ย ไปห้าโลนะ อืม ไป โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับแอร์ไลน์เด็กตกปลาครับผมสุดยอดมากครับ